เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดี ไอ วาย เปลี่ยนสีกล่อง HotWheels จากสีธรรมดาสีฟ้าให้เป็นสีน้ำตาลไม้ ไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแบงค์นะครับผม และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bank NeverWait นะครับผม วันนี้ไม่ได้มีรถมาให้ดูครับผม แต่วันนี้จะมาคุยกันเรื่องกล่อง ก็คงจะคุ้นเคยกันดีครับผมกับกล่อง HotWheels สีฟ้าส้มนะครับ กล่องที่หลายๆคนก็ใช้เป็นกล่องเริ่มต้น แล้วก็เป็นกล่องที่ถูกขายกันบ่อยที่สุดเลย แต่วันนี้ใจแบงค์อะรู้สึกอยากอัปเกรดไง อยากจะอัพเป็นแบบเป็นตู้ไม้ พอจะเป็นตู้ไม้ตู้ใหญ่เนี่ย สักร้อยช่องขึ้นเนี่ย มันก็หลายตังค์อยู่ แต่ลำพังมานั่งคิดจะมาทิ้งกล่องพวกนี้ก็น่าเสียดาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมา ดี ไอ วาย ให้มันเป็นสีไม้ดูแล้วกันนะครับผม โดยสีไม้ที่แบงค์จะเลือกใช้นะครับผมก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็นเลแลนเบอร์ แอล หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับผม ป่ะ ลุยกันเลยนะครับ เริ่มจากวิธีแกะก่อนเนาะ วิธีแกะไอ้เจ้าตัวนี้ก็ไม่ยากอะไรครับผม ก็อันนี้ดึงออกจากทางด้านหลังนะครับผม มันก็จะดึงออกได้เลย พับด้านหลังแล้วก็ดึง ส่วนเจ้าชิ้นนี้ก็ด้านหลังเหมือนกันครับผม อึ๊บ นี่ ออกมาแล้ว ชิ้นนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ก็พับขึ้น เก้าสิบ องศาแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยครับ เสียงน่ากลัวหน่อยแต่มันไม่หักนะ เพราะนี่มันยืดหยุ่นได้ ก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปทำความสะอาดครับผม ล้างน้ำยาล้างจานตอนนี้ก็เอามาตากแดดให้มันแห้งนะครับผม แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ตากแดดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะรองพื้นด้วยสีรองพื้นพลาสติกนะครับผม เป็นเลแลนตัว อาร์ สองพัน นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่รองพื้นบางๆไปรอบนึง ก็จะมาตามด้วย แอล หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับผม สีน้ำตาล ตอนนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนพ่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวสีมันเข้ากล้อง แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่เสร็จแล้วแล้วกันครับผมตอนนี้ผมก็ลองเอารถมาใส่ในกล่องให้ดูกันครับผม ลองเปรียบเทียบระหว่างสีเดิมกับกล่องที่ทำสีแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จหมดทุกกล่องแล้วครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเวลารวมๆกันแล้วมันจะแทนชั้นพอแทนชั้นไม้ได้ไหม งุยเป็นไงงอเป็นไง ผมว่ามันก็พอแทนได้นะ สวยอยู่สวยอยู่ เห็นไหมครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเอาชั้น HotWheels มาทำสี ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Channel Bank NeverWait ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกันส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ